สวัสดีครับช่องชอบสะสมก็ขอสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุไอ้ไข่วัดเจดีย์เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นอะไรมาดูกันนะครับ ส่งตรงจากวัดเจดีย์เลยนะครับนะครับ ไอ้ไข่ของแท้ๆส่งตรงจากวัดเจดีย์นะครับ ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ สนใจเช่าบูชา ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทิ้งเฟซทิ้งเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี ไว้ใต้ คลิป
โอ้ย
ครับแกะออกมาแล้วเป็นอะไรครับแทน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 
ห่อดีมาก
โอ้โหไหนไหนดูดิหันมาดิ
โอ้โหแปดอีกแล้ว
ขึ้นอีกขึ้นอีกไม่เห็น รุ่นยอดทรัพย์นะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์รุ่นยอดทรัพย์เบอร์สวยนะครับหนึ่งสองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ ถือว่าสวยอยู่นะครับ แกะเลย
ไม่ใช่ อ๋อ ได้ไหม
เป็นต้นเทรน เป็นมหาสังนะครับ เป็นมหาสังพิมพ์เล็ก เนื้อกระไหลกระไหลทองเนื้อกระไหลทอง
สวย
กระไหลทองลงยาสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับ เลขโค้ดอยู่ตรงนี้ครับหนึ่งสองศูนย์ศูนย์แปดครับ ตรงครับ สวยสวยสวย ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ
เอาออก ได้ไหม
ก็เอาออกโชว์
นะ อ่ะ
แกะให้ดูชัดๆนะครับ
โอ้อันเล็กนิดเดียวเอง
ความ ความสวยงามนะครับ ดูความสวยงาม เล็กจริงนะครับ แต่ว่าพุทธคุณ พุทธคุณล้นนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับ ขอได้ทุกอย่างครับ การเงินการงานครับ ถูกหวยโชคลาภวาสนาครับ ขอได้หมดครับ สนใจ อยากมีไว้ครอบครองก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ก็เรียกมหาสังข์ครับ เขาเรียกเป็นขอนนะครับ เป็นของแบบของมงคลชั้นสูงเลยนะครับ ใช้ ใช้ใน มงคลต่างๆ ไม่ว่าการแต่งงานการอะไรครับ ก็ เขาก็นิยมนะครับ รดน้ำสังข์อะไรอย่างนี้ครับ ลงยาสีเขียว สวยทุกมุมครับ วางให้ดู ก็จะ เขาเรียกเป็นขอนแบบนี้นะครับ วางให้ดูชัดๆ กล่องแท้จากวัดเจดีย์นะครับ กี่นิ้ว ความยาวกี่นิ้ว
หนึ่ง
เกือบเออหนึ่งนิ้ว
ใช่ไหมเกือบหนึ่ง
เหมาะสำหรับเด็กสตรีนะครับ ซื้อเป็นของขวัญของ
สวย
ของขวัญของมงคลให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ให้ลูกให้แฟนก็ได้นะครับ เป็นสิริมงคล
เห็นไอ้เนี่ย เขาไปทำกำไล กำไลใส่แขน
ทำกำไรอะ
อืม
สายเฮงแดนใต้นะครับ ฉายาเขาครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ หมุนให้ดูอีกรอบนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับ ความสวยงาม มือ มือแอดจะลอกๆหน่อยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ เลขก็สวยครับ ตัวหอยก็สวยนะครับ มหาสังข์หนึ่งขอนครับ สนใจเช่าบูชาแบบไหนมีหมดนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตัวเองนะครับ เผื่อเห็นผ่านๆมีโชคมีลาภก็ขอได้นะครับ เห็นคลิปผ่านๆมีโชคมีลาภก็ขอ ขอได้ไว้รับได้นะครับ ถูกหวยมีโชคมีลาภค่อย หาเช่าบูชากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สนใจเช่าบูชาก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวยสวย